สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแจนธนาเดชออโต้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเซลแจนอยู่กับรถ TOYOTA REVO นะคะ 2.4J ไฟฟ้าโรงงานนะคะ คันนี้ปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ผ่อนประมาณ 9,000 นะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถปีใหม่ผ่อนเบานะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะอ่ะย้ำนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 19 2.4J ไฟฟ้า คันนี้มาพร้อมกับหน้า Rocco นะคะ คุณลูกค้าค่ะล้อกระทะผ่าด้านหลังนะคะ และยางมิชลินพร้อมตู้2เมตร10เป็นตู้ไซส์มาตรฐานนะคะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวพามาเดินดูกันทีละอย่างเลยเนาะอย่างด้านหน้านะคะคุณลูกค้าขาเป็นหน้า Rocco อย่างที่ได้แจ้งไปนะคะรีโวของเรานะคะ ก็จะฮอตฮิตกันในเรื่องหน้า Rocco หน้าหมูป่านะคะคันนี้ก็จัดไปเลยนะคะ หน้า Rocco สวยงามนะคะคุณลูกค้าขาอ่ะต่อไปล้อนะคะล้อหน้าจะเป็นล้อเดิมนะคะคุณลูกค้าขาล้อหน้าจะเป็นล้อเดิม แต่ว่าเป็นยางใหม่นะคะ เป็นยางใหม่ของมิชลินเหมือนกันนะคะคุณลูกค้าขาเป็นยางใหม่ดอกแน่นนะคะ แต่ล้อเนี่ยเป็นล้อเดิมนะคะคุณลูกค้าอ่ะส่วนล้อหลังนะคะ เป็นล้อกระทะผ่ายางมิชลินอย่างที่ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้เนาะเป็นยางมิชลินพร้อมบรรทุกนะคะ และเป็นกระทะผ่าพร้อมบรรทุกนะคะ คุณลูกค้าค่ะล้อนะคะล้อหลังนะคะ เป็นล้อกระทะผ่าใหม่นะคะ และยางใหม่นะคะ คุณลูกค้าค่ะส่วนล้อหน้าเนาะเป็นล้อเดิมแต่เป็นยางใหม่เหมือนกันนะคะ ส่วนตู้นะคะ คุณลูกค้าขายที่ได้แจ้งไปนะคะ เป็นตู้สูง2เมตร10นะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นตู้ประกอบขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นตู้ประกอบขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ตู้มือสองและไม่ใช่ตู้ที่ประกอบไว้อยู่แล้วนะคะ เราตีตู้ขึ้นมาให้ใหม่เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะและราคา 499,000 บาทนี้นะคะ รวมตู้นี้เข้าไปแล้วด้วยนะคะ liner นะคะลูกค้าค่ะยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะคะ ยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ ตามน็อตด้านข้างนะคะ ดูได้เลยนะคะ ยังสวยดูดีนะคะ เป็นลอนสวยงามนะคะ ตู้อย่างที่แจ้งไปนะคะ ตู้2เมตร10เนาะเดินขึ้นเดินลงสะดวกเก็บของอะไรได้เยอะแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ วิ่งเคอรี่วิ่งแฟดวิ่งร่วมนะคะคลังชนคลังนะคะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะ ว่าให้เข้ามาที่ธนาเดชออโต้ของเราได้เลยนะคะ เรามีรถตอนเดียวมากมายให้คุณลูกค้าได้เลือกชมนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ปกติแล้วเราจะแถมเป็นค้ำหลบป้ายนะคะ คุณลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นกันชน อยากได้เป็นค้ำหลบป้าย หรืออยากได้เป็นอะไรก็สามารถแจ้งมาที่เราได้เลย เราสามารถให้คุณลูกค้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ด้านหลังของเราเนี่ยตู้เราจะมีติดกันแสงสะท้อนให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะกันแสงสะท้อนรถคันหลัง หรือกันแสงสะท้อนเข้าบ้านของคนนู้นคนนี้นะคะติดให้พร้อมวิ่งงานของจริงนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันต่อเลยนะคะเข้ามาดูภายในกันต่อนะคะ คุณลูกค้าค่ะข้างในนะคะ สีดำคอนโซลดำเบาะดำนะคะ ดูดีเลยนะคะ ภายในของ Revo เขาก็จะมีความทันสมัยนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะเบาะหนังดำดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ วิทยุนะคะฟัง FM MP3 นะคะ ได้หมดเลยนะคะวางสายรับสายนะคะบลูทูธนะคะ AUX ทุกอย่างได้หมดนะคะ เกียร์นะคะคุณลูกค้าขาเป็น 6 เกียร์นะคะ 6 เกียร์ 7 เกียร์ถอย เกียร์เป็น 6 เกียร์ 7 เกียร์ถอยนะคะคุณลูกค้าขาแอร์เย็นแอร์เย็นฉ่ำนะคะ นั่งสบายแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าขามีแอร์แบ็กคู่นะคะ ทั้งคนขับและก็คนนั่งนะคะ ด้านฝั่งกระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าจากโรงงานนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เกจทุกอย่างนะคะ มีเอกสารข้อมูลนะคะ ยังใช้งานได้นะคะ เก็บของเก็บอะไรได้เหมือนเดิม แอร์เย็นทุกอย่างปกตินะคะ เหมือนรถใหม่นะคะ เข้ามาแล้วยังได้กลิ่นความใหม่อยู่เลยนะคะ เป็นรถปี 19 เนาะไฟทุกดวงติดหมดนะคะ โอเคเลยภายในนะคะ ดูใหม่มากคันนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดอยากได้รถมือสองที่ยังสภาพดีแนะนำคันนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า มาดูห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้า โอ้ห้องเครื่องเนี่ยมองเข้าไปเนี่ยยังเป็นสีแต้มจากโรงงานเต็มไปหมดเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสีแต้มจากโรงงานยังอยู่แทบทุกจุดนะคะ มีเบรก ABS นะคะ มีเบรก ABS นะคะ คุณลูกค้าค่ะลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการเบรก ABS นะคะ ก็ต้องเป็นตัว Revo เนาะเขาจะมีติดมาให้นะคะ และน็อตทุกตัวเนี่ยไม่มีขยับนะคะ คุณลูกค้าค่ะน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะรถยังใหม่เสียงเครื่องเนี่ยยังดีนะคะ ยังแน่นนะคะ เปิดอันนี้นะคะ ไม่มีควันออกนะคะ เครื่องยังแน่นเครื่องไม่หลวมนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดนะ มองหารถใหม่ๆคันนี้แนะนำแผ่นเพจทุกอย่างนะคะ แผ่นเพจทุกอย่างยังเรียบยังแบนไม่มีรอยขูดขีด ไม่มีความยับยุยี่นะคะ ฝากระโปรงทุกอย่างน็อตอะไรดูดีหมดเลยนะคะ ฝากระโปรงมาจากโรงงานรถเดิมๆแน่นอนนะคะ เพราะว่าจิกไปเป็นรอยเล็บเลยนะคะคุณลูกค้าบอกเลยนะคะคันนี้นะสวยมากคุณลูกค้าท่านใดที่มองหารถตอนเดียวปีใหม่นะคะคุณลูกค้าค่ะแนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo นะคะปี 2019 นะคะเครื่อง 2.4J ไฟฟ้าโรงงานนะคะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะเครดิตดีเข้ามาจัดกับเรานะคะ จัดเสร็จภายในรอบเดียวรับเลยนะคะโปรโมชั่นกลับบ้าน 10,000 บาท รับเงินกลับบ้าน 10,000 บาทเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะและนะคะออกรถภายในเดือนมิถุนายนนี้ของเรานะคะ รับโปรโมชั่นไปเลยอีก1โปรโมชั่นก็คือ ช่วยจ่ายค่างวดคนละครึ่งนะคะ2งวดแรกนะคุณลูกค้าค่ะเรานะคะเห็นใจนะคะคุณลูกค้าที่ออกรถไปวิ่งงานเนาะต้องมีการหมุนเงินนะคะ ต้องมีการใช้จ่ายหลายอย่าง เราช่วยคุณลูกค้าออกคนละครึ่งไปเลยนะคะ2งวดแรกนะคะฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะคะคุณลูกค้าค่ะวันออกรถน้ำมันเต็มถังนะคะรถทุกคันของเรานะคะถ่ายน้ำมันเครื่องดูของเหลวให้หมดนะคะเช็คไฟเช็คระบบไฟทุกอย่างนะคะ ในตัวรถก่อนปล่อยรถนะคะคุณลูกค้าค่ะและนะคะเรามีบัตร GPS นะคะเป็นบัตรอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ24 ชั่วโมงด้วยนะคะให้คุณลูกค้านะคะได้อุ่นใจในการวิ่งงานเนาะไม่ว่าเราจะพังที่ไหนนะคะ ทั่วประเทศนะคะ24 ชั่วโมงเลยนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ อุ่นใจว่าจะมีคนไปดูแลคุณลูกค้าแน่นอนฟรีอีก1ปีนะคะ คุณลูกค้าค่ะของแถมของเรานะคะ มีมากกว่า 10 รายการนะคะรอคุณลูกค้ามา จับจองรถอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากสอบถามนะคะ ก็สามารถสอบถามเซลล์แจนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 093-369-9952 นะคะ หรือมาที่เต็นท์รถของเราได้เลยนะคะ เราตั้งอยู่ที่อำเภอจักราชนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่กิโลเมตรที่ 30 นะคะ คุณลูกค้าขาอีกอยู่ก่อนถึงอำเภอประมาณ 5 กิโลนะคะคุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูรถได้ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามเซลล์แจน และติดตาม YouTube ของเราได้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง YouTube ธนาเดชออโต้ของเราด้วยนะคะ EP ต่อไปจะพาไปดูรถคันไหนเซลล์ท่านไหนพาไปดูนะคะ ก็ติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์แจนต้องขอตัวลาไปก่อนขอย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ 093-369-9952 สามารถโทรสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ